วันนี้ก็อยู่กับผม NewGamer นะครับ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปมา4 เดือนแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่ใน map Blox Fruits นะครับ ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลมังกรนั่นเองนะครับ แล้วก็ดาบเรนโงคุนะครับ เป็นเสาหลักเพลิงนะครับ ชื่อดาบชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ผู้ใช้ก็คือเรนโงคุนั่นเองนะครับ แล้วก็ ผมจะสอนวิธีได้รับดาบนี้ก่อนนะครับ วิธีได้รับดาบนี้ครับก็คือตีพวกมอนในเกาะนี้นะครับ ให้ มัน drop hidden key นะครับ นะหรือว่าจะเป็นบอส อะไรนะI and my Law Awaken นะครับนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตีไปเรื่อยนะจนกว่ามันจะ drop นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตอนข้อความตอนมัน drop นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณว่า you have found a hidden key นะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเข้าได้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นกล่องตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ดาบมาเลย นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ เดี๋ยวออกทางไหนวะเนี่ย โอเคทางนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมรีวิวดาบก่อนแล้วกันนะครับ ชึบชึบลงมาก่อน เดี๋ยวผมให้ดู stat ก่อนนะ เนี่ยครับ stat นะ ผมอัพสองค่านี้เท่ากันนะครับ แล้วก็เลือดกับ melee ก็ตามนี้นะครับ มันก็จะน้อยๆหน่อยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูฟันธรรมดากันก่อนนะครับ แบบนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบนะครับ ฟันทีละเท่าไหร่ ปึ๊บ ฟันทีละ 1,000กว่านะครับ 1,400 200อะไรเงี้ย นะครับ เห็นไหม ต่อไปเป็นอู้หุยหุยหุยมันมาตีแรงเว้ย ต่อไปเป็น skill หนึ่งนะครับ Demon Slayer นะครับ ใช้150 mastery นะครับ ดอกละ1,000เอ้ยไม่ใช่162นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเคลือบฮาคิดูนะครับ จะเป็นเท่าไหร่นะ190นะครับ เพิ่มมาประมาณ28นะครับ28ได้มานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ต่อไปเป็น Burning Slash นะครับ มาดูตอนไม่เคลือบฮาคิก่อนนะครับ อาชึบ1,600นะครับ แล้วก็ burn อีก157นะครับ มันก็ combo ได้นะครับ ถ้าเราเอา skill 2กับ skill 1นะครับ skill 2แล้วก็ skill 1ตามนะครับ ก็จะ combo ได้นะ ดอกละ เนี่ยครับ 1,900 นะครับ แล้วก็ burn อีก184นะครับ ชึบชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย ชึบชึบโอเคครับเนี่ย ได้ candy ด้วย candy อันนี้เอาไปแลกของได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวของที่แลกได้นะครับ คลิปหน้านะ โอเคครับ ต่อไปเป็นผลมังกรนะครับ อันนี้ผมได้จากโรงงานนะครับ คือผมไปตีโรงงานมาแล้วผมก็ drop นะครับ แล้วก็ได้มาเลยนะ แล้วก็กินซะเลยครับ โอเคนะครับ เป็น skill Heat Wave Beam นะครับ skill หนึ่งนะ ใช้ mastery หนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นการชาร์จแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ยิงตูม ดอกละ2,000กว่านะ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ โอ้มเนี่ยพันกว่านะครับ2,000นั่นแหละ เออ ต่อไปนะครับ เป็น Dragonic Claw นะครับ นะ150 mastery นะครับ นี่ครับแบบนี้แล้วก็พุ่งไปจับตูมนะครับ มีการ burn ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู damage นะครับ ตอนจับแล้วระเบิดนะ เดี๋ยวล่อมันมาติดกำแพงก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะ เว้ยเว้ยเว้ยผมบินแล้ว ผมบินแล้ว ตูม เท่าไหร่วะ น่าจะ2,000กว่านี่แหละครับ ต่อไปนะครับ เป็น skill บินนะครับ Dragon Flight นะครับ ใช้75 mastery นะเนี่ย บินขึ้นก็จะกระพือปีกแบบเร็วๆนะครับ พอบินตรงมันก็จะกระพือปีกแบบนี้นะ พอบินลงมันก็จะล่อนลงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนสีด้วยนะครับท้ายคลิปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลากไม่โดน บินมาก่อนโอเคนะครับต่อไปเป็น Fire Shower นะครับ250 mastery นะครับ skill C นะ มันจะเป็นการพุ่ง เอ้ยไม่ใช่ เป็นการกระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปล่อยไฟออกมาแบบนี้ ไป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  ดอกละประมาณ50-60นะครับ หรือ100กว่านะครับ แบบนั้นแหละ แต่ก็โดนหลายดอกอยู่นะครับ โดนรวมกันนี่ก็หลายพันอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ มันจะทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะ น่าจะติด stun ด้วยนะครับ ปั๊บเนี่ยครับ เจ็บเจ็บเจ็บ ต่อไปนะครับ เป็น skill สุดท้ายนะครับ มันก็คือ skill transformation นะครับ350 mastery นะ อันนี้ผมก็ฟาร์มประมาณ2-3ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้มาแล้วนี่ครับ โคตรเท่เลยนะครับ นี่ครับถ้าบินมาอาจืบอาจืบอาจืบ เนี่ยครับ เป็น Heat Wave Beam นะ ลองดูก่อนอาชืบนี่ครับ แบบนี้นะ ก็จะเหมือนในร่างมนุษย์นะครับ แต่มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะแรงแรงด้วยนะครับ โอ้มนะครับ ต่อไปเป็น Dragonic Claw นะครับ มันจะใช้เป็นกรงเล็บนะครับ คราวนี้นะ ไม่ใช้มือละฮะ กรงเล็บ ตูมปาดไปเอาไม่เห็น skill เดี๋ยวลองใหม่นะครับ อาจืบอาจืบอาจืบ นี่ครับ วิธีเดิมมันก็เนี่ย แบบนี้เลย นี่ครับ ควรไปชวบนี่ครับโคตรเท่เลย ต่อไปนะครับเป็น Fire Shower นะครับ ถ้าอยู่ในร่างมังกรนี่มันคือมันจะแบบอลังการมากนะครับ นี่ครับ ดึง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 นะครับโคตรโคตรเท่นะ โคตรเท่เลย แล้วเราก็ยิง โอ้มเข้าไป เห็นหลอดนี้ไหมครับ Fury มัดเมเทอร์นะครับ เอ้ยมิเตอร์ดิ ถ้ามันหมุนมันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ทันทีเห็นไหม ยิงตูมเข้าไป ยา โอ้ยจะตายยังแล้ว นี่แน่ตายหมด นี่แน่ครับเดี๋ยวผมไปสอนเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ก็เลยให้เรามาที่เกาะนี้นะครับ นี่นะมันชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ Fort Mountain นะครับใช่ไหมวะ ไม่ใช่นะครับ ส่วนตรงนี้มันเรียกว่า Ice Castle มั้งนะครับ โอเคให้เรามาที่หลังเกาะนะครับ หลังเกาะหน้าหลังเกาะ เดี๋ยวผมก็เก็บเงินก่อน เนี่ยมาที่หลังเกาะใช่ไหม เราก็จะเห็นไอ้พวกห่วงสีต่างๆนะครับ ให้เราบินไปเลยนะครับ ได้แค่ผลมังกรนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเริ่มต้นนะ แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับสีแดงแบบนี้นะสีแดง อันนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็เป็นสีม่วงอันนี้สีน้ำตาล ส่วนพวกนี้นะครับมันเป็นสีแบบพิเศษนะครับนี่นะเห็นไหมมันต้องมี mastery ครบด้วยนะครับ สีเหลืองใช้400สีขาวใช้500สีดำใช้600นะครับเห็นไหม ถ้าเราฟาร์มครบเราก็จะเลือกได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาสีแดงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ได้เอ้ย บินไป เข้าไปโอเคครับนี่นะ ได้มาแล้วนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ย่อ